ราคาสูงไหมของของทางผู้ใหญ่ต้น
ก็ซื้อสูง
สูงสูงสุดเท่าไหร่หลักบอกราคาได้ไหมสูงสุดบอกบอกชื่อวัวก็ได้ตัวที่สูงสุด
ก็เนี่ยครับสูงสุดก็คือสังขยาเนี่ย
สังขยาสูงสุดเลยใช่ไหม
สามแสน
สามซื้อมาสามแสน
ใช่
เหรอ โอ
ซื้อมาสามแสนตัวเนี้ย้
บาไหนสังขยาเนี่ย
บานอกครับ
บานอกใช่ไหม
ครับ
วัวที่ไหน
วัวนี่มาจากเราตะปูครับวัวทางเมืองกาญ
อ๋อซื้อจากการแล้ว
ใช่ครับ
อืม ไม่ไม่มาอยู่นี่นานยัง
อยู่นี่ได้ประมาณ หก เจ็ดปีได้ไหม นะประมาณเจ็ดปีอยู่กับผม
เจ็ดปีเหรอ
ใช่ครับ
แล้วพี่ไปเจอไง อ๋อต้องตั้งวงใหม่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ซื้อมาก็ไปดูแอบชอบ ไปพ่อเนี่ยเขาไปดูไปดูกันที่เมืองกาญไปทับคานของ อ่า พี่บอยเบลหนองควงอะ
อืม
คานเขาติดหนึ่งเลยคานเขาแรงจริงพวกพี่บิวพี่บอยนะ
อืม
โหอันนี้ไปทับ
อืม
สามสิบกว่ารอบ แล้วก็ชอบ
อืม เรียบร้อยเลยอ่ะ
เรียบร้อยชอบแล้วก็ตาม
ก็เลยซื้อเลยอุ้ยสามแสนถามซื้อเลยเนอะ
ตอนที่ที่ซื้อมานี่ฟันเหลือข้างเล่ม
อืม
ยังไม่พัดเลย
ยังไม่ยังไม่ผัดหมดอ่ะเพิ่งไง
ใช่ครับแล้วผมก็มาผูกเพชร สี่ไฟมั้ง สี่ไฟหนักๆเลย
อืม
ไม่แพ้แล้วก็มาแพ้ไฟหนักก็คืองานพระนครคีรี
อ๋อ
แพ้เราตอนนั้น บำรุงไม่ถึงด้วยแล้วก็
ดูแลยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ครับหลังๆเลยก็ ไปซ้อมมั่งอะไรพอถึงเวลาติดโควิดเลยก็ยาวเลยตอนนี้
อ๋อก็เลยไม่ได้เล่นเลยตอนนี้ก็เลย
ใช่แต่ก็ยัง
ก็เลยปลดปลดปลดเกษียณมาตอนนี้
เล่น ไม่อย่างครับยังยังเยอะ
ยังเล่นได้อยู่ใช่ไหม
เยอะครับ
เริ่มยังคิดว่าเกษียณแล้ว
ยังครับยังครับ
โอ้สังกยาหมานอกหมูเนาะผมก็
วัวตัวนี้มันเก่งนะ
อืม
ถ้าว่าวัวตัวเนี้ยมันอยู่ที่การเลี้ยง
การดูแลใช่ไหม
การดูแลมันนะ
ใช่
เออ
วัวตัวเนี้ยให้สมบูรณ์อย่างเดียวขานในก็ทับได้
อืม
มาฮะถ้าผมเลี้ยงเองนะ
อืม
ผมจะไม่เลือกขานทับวัวตัวเนี้ย
อืมมามาจัดมาแล้วก็เอาไปจัดลงเลยทับอย่างเดียวเลย
ขาน
อืม
ได้หมดครับ
ถ้าผมเลี้ยงเองนะทับได้หมด
ครับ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 อืมอืม
แต่ไม่เลือกขานมึงยิงหลวมหมายิงไหวเลยมา
<laughs> มั่นใจ
อ่าผมผมเลี้ยงวัวนอกผมต้องมั่นใจ
อืมอืม
ผมถ้าหลายจุขานเนี่ยครับผมเลี้ยงเองผมไม่กลัวหรอกแต่
ครับ ก็
ตอนนี้ผมไม่ได้เลี้ยง
ก็มีสังขยา
ครับที่ตอนนี้ผมแค่นี้
แล้ว ตอนนี้ที่ว่า ราคาสูงสุดนะเว้ยนะราคาสูงก็สังขยา
ครับ
นอกนั้นก็
แล้วก็เรื่องแสนฟ้าบาลองสมัยก่อนที่คู่คู่นั่นแหละ
อืม
ไอ้แล้วก็ทำบาลองหลายไฟท์เล่นหัวใหญ่นะครับเล่นทีมงานรวมมาแล้ว
อืม
แล้วพอชุดนี้เลยไม่ค่อยได้ออกเลยก็มา มาเล่นวัวกลางกันเล่นวัวกลางพวกอันนี้ก็จะมีของเซฮอนะที่ว่า ตึงๆราคาตึงก็อยู่ดูหลายตัวครับของเซฮอนะ
เออ เออ
อ่า
อืมแล้วไอ้ของผู้ใหญ่ต้นเนี่ยตอนนี้ บาลองบานอกประมาณกี่ตัว
บานอกก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบประตัวบานอกเดียวเลยนะครับ
นอกจะนอกอย่างเดียวเลยนะสิบกว่าตัว
ครับ ครับบานอกสิบตัว
ผลงานตัวไหนดีสุด นอกจากสังขยานะนอกจากสังขยา
คนงานแล้วก็มีไอ้น่าจะเป็นไอ้จุดนะครับ
ไอ้จุดตัวไหนตัวไหน
นั่นแหละครับหันหน้ามันเนี่ย
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
เนี่ยทน
เหรอ
ครับ
เป็นไงผลงานก็ดีไปจุดเนี่ย
ก็ยังไม่เคยออกไปนู่นนะแต่ว่าซ้อมติดซ้อมอะไรเงี้ยเราอ่าไม่
อ๋อซ้อมซ้อมซ้อมได้ดีเลยเนี่ย
อ่า
สนามจริงนี่ยังอะนะ
อย่างเพราะไม่มีโอกาสเนี่ยพอจะไปไป
เออ มันมาติดโควิดแล้วก็มันยาว
ใช่ ยาวครับ
แล้วก็ได้ได้เล่นนิดๆหน่อยๆว่า
ใช่
อืม
ก็มาโจจังหวะ
แปดสิบเก้าสิบนี่อยู่สบาย
ได้สบายเลย
จังหวะทางการปิดอีกก็
ครับ
ก็ยาวเลยเนาะ
งักไปเลยเออ
แล้วก็ตัวใหม่ตัวใหม่ล่าสุดนี่ก็
มีตัวไหนอีก ตัวตัวตัวไหนตัวไหน
เจ็ดสิบนี่สบายเนี่ยครับตัวนาดา
นี่นะ
แก้ววิเศษเนี่ยครับ
ไอ้ด่างเนี่ย
สามพันนาเนี่ย
แก้วแก้ววิเศษใช่ไหม
แก้ววิเศษ
เนอะ
ว่ายังนมอยู่
อันนี้ก็เป็นรุ่นไหน
รุ่นเล็กครับโฟเล็ก
รุ่นเล็กใช่ไหม
ครับ
เนอะ
ครับ
เป็นไงลงลงสนามจริงยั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 งเหมือนกัน
ยังครับ เขาก็เอาไปตอนที่มาคือเขาอยากติด ติดตามร้านติดอะไรก็ได้
อืม
เจ้าของเก่าหน้าไปชนะชนะมาแล้ว
ครับครับ ครับครับ
อ่าตัวเนี้ย
อืมอืม ก็ได้มานานเนี่ย
เพิ่งซื้อก่อนเข้ามาเนี่ยได้บอกสองวันเนี่ยครับ
โอ้
ใช่ครับเพิ่งซื้อมา
เพิ่งซื้อมาละ
เสริมทัพก็ที่ว่าแพ้บ่อยครับเลยก็ซื้อเพิ่มมาเลย
อ๋อที่ว่าแพ้
<laughs>
เออถ้าผู้ชมพี่ก็นั่งคุยก่อนหน้าก็มีตัวตัวแพ้สองไฟติดกัน
อ่า อ่าตัวเก่งครับตัวที่ว่าแพ้ก็คือเก่ง
เออ เอง
แล้วมันมีบาหลอของเนี่ยอ่าเซฮอแล้วก็ของเพื่อนสลาตัวนะครับที่ว่า ได้ไฟมาหนักๆก็คือร้อยฟารอบไปนะ
ครับครับ
ชุดนี้ก็จะตั้งเนี่ยที่เห็นนี่จะตั้งคานกันแล้วก็เขาตั้งบาลอง เดี๋ยวก็จะถามน้องว่ามีบาลองอีกตัวที่ว่าเหนียวๆเซมอส
เซมอนนี่
อ่าแล้วก็นู่นเพื่อนสลาเนี่ยนะครับวิรพัฒน์นะครับก็คือเจ้าของไอ้แบ้เขา
อ๋อคนไหนคนไหนคนไหน
อ่า มานั่นครับ
ฮาเล่เนี่ย
อันนั้นนั่นนั่นกันยิ้ม
อ๋อคนนี้อ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อเจ้าของไอ้แบ้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวให้เขาไปแนะนำตัวนะครับคนติดตามเยอะไอ้ติดตามเยอะตัวเนี้ย
อืม คนรู้จักใช่ไหมไอ้แบ้เนี่ย
เยอะ แล้วก็ของเซลก็จะเป็นไอ เซ็นเตอร์เขา
เซ็นเตอร์ใช่ไหม
ใช่
อืม
หัวเล็กเลยนะที่เราเล่นกันที่ว่า เล่นกันได้ติดหลักร้อยนะอ่า
อ่าที่กำลัง
รุ่นใหญ่ก็มีปานปานใหญ่ปานน้ำอะไร
อ่า
เออ เออแล้วตอน เจ้าของทางเมื่อกี้กำลังคุยทางเนี้ยทางเสียหอคุยทางเสียหอบ้างว่าวัวลานเที่ยวมาตอนนี้
อ่า
เที่ยวมาตอนนี้ เอาเมื่อกี้บอกบอกว่าเอามากี่ตัวนะเที่ยวมาหมดเนี้ย
ห้าตัวครับ
ห้าตัวเนาะ ห้าตัวก็มีมีบาทไหนบ้าง
บาคาน
บาคาร
เอ่อ
กี่ตัว
บาคานทั้งหมดนะครับ
คานทั้งหมดเลยใช่ไหม
คานทั้งหมด
เนอะมีตัวไหน
มีบาบาลองมีมีมีเป็นตำนานอยู่ก็มีไอ้ไอ้ปานทองนะ
ตัวตัวไหน
แต่ก่อนนอกแต่ก่อนนอกเก่งพอยายมาไม่ค่อยเอาก็เลยผูกทำคานทำบาสาม
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
เอ่อปอกเข่าปอกเข่าที่ส่วนปอกเข่า
อ๋อที่อยู่ข้างกันเนี่ยเหรอ
ครับครับ
อ๋อที่อยู่ข้างไอ้ไอ้สังขยา
ไม่ใช่ไม่ใช่นู่นนู่นนู่นปอกเข่าแดงนู่น
อ๋อนู่นเนาะ
อ่า
โอ้ท่านผู้ชมอยู่ไกลมากเลย
อ่าเดี๋ยวค่อยไปเดินดูอีก
เอออยู่ไกลตัวนั้น
อ๋อเดี๋ยวเราค่อยไปชมอีกทีเนาะ
ที อ่าได้
อ่าจะปานทองก็มีคนมาให้สามแสนแล้วยังไม่ขาย
อืม นานยัง
นานละก่อนโควิด
เออ
ก่อนโควิด
มันก็พอสมควรนะ
อ่าตอนนั้น
วัวที่ไหนลูกเกิดเขา
วัวลูกเกิดของจับป๊อกหัวนา
อ๋ออยู่นี่เอง
ครับผม
เอาเรา
อืมซื้อมาไม่แพงหรอกมั้ง
ซื้อมาตอนนั้นก็เสียเล็กตอนเล็กหัวนาซื้อมาผมก็ไปซื้อต่อจากตอนเล็กหัวนามา
อ๋อ
ซื้อกันคนละทอดละทอดมาซื้อมาหมื่นสามเอง
อ๋อนี่
ซื้อมาหมื่นสาม
ตั้งแต่ตัวเล็กเลยมั้ง
ซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กเลย
อ๋อเออเออ
ซื้อมาเล็กๆเลย
เขาก็อยู่กับทางเสี่ยหอนี่ก็นานเลยเนาะ
นานนานอยู่นานมาก
ตั้งแต่รุ่นเล็กมาเลยอ่ะ
อ่าตั้งแต่รุ่นเล็กมาเลย
อืมผลงานบาบาลองเขาเป็นไงมั้ง
บาบา
ตั้งแต่เล็กมาเลยจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อยู่บาสามไม่เคยแพ้อยู่บาสาม
อ๋ออยู่อยู่ภาษาเป็นหลักใช่ไหม
อ่าบุอยู่บาสามเป็นหลักนอกก็นะมั่งแพ้บ้างนอก
อืมอืม
พอยายๆมารู้สึกมันจะรู้มากไม่ค่อยจะเอานอก
มันรู้รู้งาน
<laughs> รู้งาน
พอพอจับบานอกไม่อยากจะวิ่งเลยใช่ไหม
อ่าอ่า
เขาเรียกว่าวัว
ก็แปลกเหมือนกันเนาะ
เออ
ถ้าวัวมันก็เออมันเรียนรู้เนาะ
เออ
เออจริงๆจริงๆตัวใหญ่
ก็พอมาบาคานนะบาสามอะ
อืม
ชูโรงเลย
ดูลงดีเลยนะ
อ่า
อืมอืมอ่ามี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 ตัวไหนอีกห้าตัว
ก็มี
มีไอ้ปานแล้วมีตัวไหนอีก
มีนู่นเซนเตอร์
เซนเตอร์ตัวไหนตัวเซนเตอร์
เซนเตอร์นะตัวดำหน้ากากนะส่วนหน้ากาก
อ๋อที่ดำตัวนั้นเซนเตอร์นะ
อ่าอ่านะชุดเล็กชุดเล็ก
อันนี้มัวรุ่นเล็กแล้วเนาะ
ครับผม
อ๋อเป็นลกลกกี่ครั้งแล้วตัวนี้
ตัวนี้ลงบาลองเจ็ดไฟท์
เป็นไง
ชนะห้าสองไฟท์หลังแพ้
อ๋อ
<laughs> แพ้สองไฟท์หลัง
ไม่ไม่จบ ที่ว่าแพ้สองไฟอะตัวนี้นะ
ครับผมแพ้สองไฟท์หลังครับผมเป็นเซนเตอร์นะ
ไอ้เซนเตอร์เนี่ยนะ โอ้ทำไมแพ้ทำไมแพ้สองไฟรวดเลยติดกันเลยเนี่ย
บาลอง
โดนวัวใหญ่ทับครับ
เจอเลย
ส่วนมาก
มันมันชีวิตมันยังไม่เคยเจอวัวตัวเท่ามันเลยเจอแต่กับวัวโต
โอ้ยไอ้เจ็ดไฟนี่เจอ
เจอใหญ่กว่าทั้งหมด
เออ
เจอสู้หมดแต่วัวเป็นวัวที่ไม่กลัววัวแล้วแล้วเจ้าของก็สู้สู้ก็
จะเข้าประตูด้วย
มันใจอะ
อืม
สู้สู้หมด
เจอบานอกใจกว่าทั้งนั้นเลยใช่ไหม
อ่า
โอ้
ไฟล่าสุดนี่กี่รอบมาสี่สิบกว่ารอบหรือห้าสิบกว่ารอบ
นานนานจากล่าสุด
เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
อ๋ออ๋อไม่นานเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ โอ้เนาะ โอ้สดสดแพ้สดสดเลยเนี่ย
ครับผมแพ้สดๆเลย
มีโอกาสจะลงอยู่ไหมเนี่ย
<laughs> ก็เดี๋ยวว่าจะพักสัก พักสักเดือนสองเดือน
สักเดือนเดี๋ยวค่อยทำตัวใหม่ทีเดียว
อืม ครับผม
โหต้องติดตามนะครับตัวเนี้ยเซนเตอร์เนาะชื่อเซนเตอร์
เซนเตอร์เซนเตอร์
เป็นวัวของเสียหอทีมงานนี้นะครับเนี่ยอ่านอกจากเซนเตอร์มีตัวไหนอีกห้าตัวเนี่ยสองตัวสามตัวแล้ว
ก็มีลูกแชร์
ลูกแกนี่ปะ
ลูกแชร์หันตูนเนี่ยลูกแชร์ลูกแชร์ก็บาคาร
อ่านตัวตัวนี้นะ
อ่าแต่เคยตั้งบาลองคนหนึ่งชนะแล้วก็ตอนนั้นมาก็ไม่ค่อยมีชุดของมันเล่นไง มันมีติด
อืม
ทางการไม่ให้เล่นบ้างโควิดบ้างก็เลยไม่ได้
ครับครับ
ก็มีอยู่ในในตั้งให้ในในก็บาซีบาห้า
อืม
แล้วก็นู่นนวลนวลเมียน้อยที่พวง
ไอ้นวล
อ่า
ที่มีพวงเนี่ยนะ
อ่านั่นนวลเมียน้อย
นวลไปน้อย
อ่า
เมียเมียชื่อน้อยครับ
เออ
เป็นเป็นยังไงชื่อนี้ได้มาไงนวลไปน้อยแล้ว
ก็เมียน้อยซื้อให้
อ๋อ
เออเมีย
อ๋อเมียซื้อให้เมียชื่อน้อยใช่ไหม
เออ เมียชื่อน้อยครับ
ผมว่า คิดว่าเมียน้อยก็มีเมียหลวงไอ้เมียน้อย อ๋อเมียน้อยเนี่ย
เออเมียเมียซื้อให้อืม
เออเป็นเป็นไงมามาอยู่นี่อยู่กับทางเสี่ยหอนานยังครับเนี่ย
มาอยู่ได้ประมาณสักสองสามปีแล้วซื้อก็เออตอนเล็กหัวนามา
อ๋อทีมงานตอนเล็กเหรอเนี่ย
ครับผมซื้อตอนเล็กหัวนามา
อืมเป็นเป็นไงก็อยู่วางวางวางตำแหน่งไหนตอนนี้
ตอนนี้อยู่อยู่พวกบาห้า
บาร์ห้าใช่ไหม
อ่าบาห้าบา
นี่ก็ได้เป็นรุ่นใหญ่เลยเนาะ
บานอกยังยังยังไม่นะ
ยังไม่ลองยัง
บาว่าไว้ไว้ใจไม่ค่อยได้
ยังยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
ครับผม
วางคานดีกว่า
ครับผมวางคานดีกว่า
ช่วยชาวบ้านเขาดีกว่า อ๋อ ก็ประมาณนี้เนาะสี่ห้าตัวของของทาง ทางเสียหอแล้วของทางเสียมอส
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวขอขออนุญาตย้ายไปไปให้เสียมอสหน่อย
บ่อแม่ด้วยแล้วตะเหลือด้วยพร้อมหมดเลย
ได้ได้
อ่านะครับทางเสียมอสนี่ก็ที่เขาเรียกทีมงานเลยนะห้วย
วัยรุ่นวัยรุ่นห้วยสลาครับ
วัยรุ่นห้วยศาลานะครับเนี่ยนะเนี่ยทางที่บอกเมื่อกี้ก่อนก็บอกว่าทางนู้นก็มีอีกชุดทีมงานหนึ่งเนาะ
ครับผม
อีกชุดหนึ่งมาช่วยทางนี้ก็อีกชุดหนึ่ง
ครับ
อ่าชุดที่เอามาช่วยทางนี้ ตอนนี้วันนี้เอามากี่ตัว
เอามาสองตัวครับบ้านรองกับบ้านนอกครับ
บาลองบาลอง ชื่ออะไรที่เอามา
แม่วิรพัฒน์ครับ
อ๋อแบ้แบ้วีรพัฒน์
ครับผม
อืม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 เป็นไง
ก็ทำรองมาสองรอบชนะสองรอบแล้ว
อืม นานยังสองรอบเนี่ย สองครั้งเนี่ยครั้งครั้งล่าสุดเนี่ยนานยัง
ครั้งล่าสุดร้อยร้อยสองรอบชนะที่ชายนา
นานนานแล้วเนาะ
ก่อนที่
ก็ไม่ไม่นานใช่
อ๋อก่อนห้าหกเดือนที่ผ่านมาใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับใช่
ครับ
อ๋อ อืมอืมอืมโอ้เนาะ
ชุดเดียวกับลูกแชร์นวลพวกนี้แหละชุดเดียวกัน
ชุดชุดเดียวกับวัว รวมกันนี่ครับ
อ๋อชุดเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับจะเป็นวัวชุดตั้งรวมครับ
กำลังฮอตฮอตต่างๆก็สั่ง
ทางหยุดโอ้โหเนาะ
หลังหยุด
อืมอืมอืมสองไฟท์ ชนะก็ยังทุกวันนี้ยัง ยังยังไม่ได้ออกอะเนาะ
นี่ครับเดี๋ยวจะออกแปด
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะพูกนอกครับ
อ๋อจะมีออกอยู่ใช่ไหม
พรุ่งนี้จะพูกนอกครับ
อ๋ออย่าผูกนอกเลยเหรอ
ครับผม
เอ้าทำไมขยับล่ะ ได้ยังไง
เอาไอ้แม่ผูกนอกเลยแม่ตั้งบาลอง
ก็ก็ดูก่อนครับว่าเขาสู้ตัวไหนมันพูกนอกได้ทำรองได้ครับ
อ๋อดูก่อนดูก่อนดูดูทีมงานอื่นก่อน
ครับ ครับ
อืมซ้อมเนี่ยเป็นไงบ้างตอนซ้อม
ก็
ซ้อมบานอกอะ
ก็ตามตามดีครับ
ดีใช่ไหม
มันเก๊วัวเลยครับ
คิดว่ามั่นใจที่จะไปวาง
ใช่ครับ
อืมอืมอืมโอ้ยแม่นะครับ อีกตัวหนึ่ง
นวลครับนวลเจ้าแม่
นวลเจ้าแม่ตัวไหนนวลเจ้าแม่
อยู่ข้างหลังเลยครับ
ข้างหลังหมดเลยเนาะ
ครับผม
อ๋อมีนวลมีหลวงอีก
ครับผม
เออ
เอาความจริงมาคุย
ทีนี้ก็เป็นบาบาไหนตัวนี้ไอ้นวลเนี่ย
บานนอกครับแต่ก็ทำรองได้ครับ
ขับรองได้เขาถนัดบานอกกันเนี่ยเป็นไงผลงานบานอกเขา
อ่าแต่ ก็ยังไม่ดีใหญ่ครับผู้สองรอบก็แพ้สองรอบครับ
แพ้สองรอบอืมทำไมอ่ะ ทำตัวยังไม่เข้าที่หรือไง
คานเขาแรงครับ
การเขาเลยอ๋อเจอทีมงานใหญ่แล้ว
ครับแพ้แพ้ทีมงานใหญ่ทั้งคู่เลย
อ๋อ แล้ว ทีมงานใหญ่ก็หมายความว่าโอ้โหเจอ
ซุ้มใหญ่อะ
สมใหญ่เออชุดทีมใหญ่แหละ
ทีมใหญ่ครับ
โอ้โหที่
ไล่ ผูกไล่สะท้อนเนี่ย
เพชรบุรีหรือทีมงานไหนเพชรบุรีใช่ไหมเพชรบุรีเนาะ
เพชรบุรีครับทั้งคู่ครับ
อืมว่าบัวเอ๊ะนี่เป็นเป็นรุ่นไหนสองตัวในรุ่นไหน
วัวเล็กครับ
วัวเล็กใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวเป็นวัวรุ่นเล็ก อืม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  ก็มีโอกาสที่จะลงไหม
มีครับ
มีนะ
กำลังซ้อมอยู่ครับ
อืม กำลังซ้อมอยู่เนาะ แล้วแล้วที่ไม่เอามาเนี่ยเป็นไงบ้าง ที่ว่าเล่นกับชุดนี้นะเล่นกับทางทีมงานนี้
มันจะมีอีกชุดครับก็คือเป็นวัว
กูกำลังเริ่มเป็นดาวรุ่งเลยวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นวัวเตี่ยวมี ของนั้นเรือเนี่ยครับ
เดี๋ยวก็เหลือสกายอีกที
มีของชุดนั้นเรือเนี่ยครับ
อ๋อ แล้วของ ของของของพี่เหลือวันเนี้ยเอามากี่ตัววันเนี้ย
สี่ตัว
สี่ตัวใช่ไหม
สี่ตัวเอาของ
เหรอ
เอตัวนึง
เดี๋ยวท่านผู้ชม
ผมเองก็สามตัว
เอ่อ เห็นบอกที่ว่า เป็นวัวสายประกวดใช่ไหม
ครับผม
แล้วสายลานมีไหม
ก็สายเดียวกัน
ใกล้เดียวกันรวมได้หมด
อ๋อเล่น
ผมเล่นลูกเกินผมอย่างเดียวเนี่ย
เขาเล่นลูกเกิร์เขาอย่างเดียว
อ๋อเอาไอ้เล็กเนี่ยเอาเอาไปประกวด
ครับผม
พอได้หน่อยก็เอาลานด้วย
ใช่ครับ
อ๋อสอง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 งานเนี่ยเหรอ
ครับ
ครับ
เอาเหรอ
ผมเล่นลูกเกินผมอย่างเดียว
เหรอแล้วมาที่บ้านขออนุญาตย้ายไมค์เลยให้ให้พี่เหลือหน่อย หมายว่าที่ที่บ้านมีมีมีแม่เหล่าใช่ไหม
ครับผม
มีประมาณกี่ตัวพี่เหลือ
แปดสิบ
โอ้เยอะเหมือนกันเนาะเป็นเป็นเป็นเหล่าลานหรือเหล่าเหล่าโยง
ก็
ได้ทั้งหมดเหมือนกัน
เดิมทีผมเป็นเล่าลานก่อน
เป็นเหล่าลานก่อน
แล้วผมก็เอาพ่อฝ่ายโยงมาพัฒนา
อืม
ก็คือว่ามาก็โยงได้หลานได้
อืมหมายว่าวัวก็สวยพอสมควรเนาะ
ครับ
โอ้ที่ว่าท่านผู้ชมที่ อ่าคลิปเดี๋ยวผมจะแทรกคลิปให้ดูว่าวัวของทางที่เหลือที่ว่าเป็นสายโยงนะตัวเล็กนะหลายตัวนะก็ที่สวยอยู่เหมือนกันเนาะและสวยๆอยู่เหมือนกัน แล้วเที่ยวเที่ยวมาวันเนี้ย เคยเคยเอา ไปเล่นลานไหม
ครับเล่นครับไอตัวแดงหน้าจุด
เออตัวตัวไหนตัวไหน
ข้างหลัง
ข้างหลัง
ข้างหลังนู้นเนาะ อืมอืมอืม
หัวเล็กแก
หลังหลัง
วัวเล็กใช่ไหม
หัวจิ้ว
เป็นงัวจิ้วอ่ะ
วัวจิ๋วรุ่นจิ๋วใช่ไหม
เดี๋ยวจิ๋วแน่ๆนะจะไปดูจิ๋วจิ๋วนั่นแหละจะไอ้ดาง
อืมรุ่นนั้นแหละคนนู้นน่ะเนาะ
ฝั่งนู้นจะเป็นหัวจิ๋วแล้ว
อืมอืมอืมเป็นไงลงกี่ครั้งแล้วตัวนั้น
ก็หลานจริงนี่
ยังใช่ไหม
ยังครับ
แต่ซ้อมนี่
ซ้อมนี่
ได้เรื่องเลยใช่ไหม
ได้เรื่อง
ได้เรื่องเลยใช่ไหม
ผูกนอกได้ทำรองได้ ได้ทุกบาร์
ไอ้ทุกบาร์เลย
ลูกบาท
เออ ตอนนี้เขาโยงอยู่ไหมตอนนี้โยงอยู่ไหม
โยง ไม่ได้ออกโยงครับตัวเนี้ยเพราะว่า
เอาก็
ฟันมันสู้เขาไม่ได้
อืม
ฟันมันมันเป็นหัวฟันต่ำ
อืม
แต่ว่า เราเล่นหลานนี่ไม่มันไม่เกี่ยวกับฟัน
อืมใช่ใช่ลานไม่เกี่ยวกับ
เออมันเล่นได้เลย
อืมเลยจับมาวางลานอย่างเดียว
ครับผม
อืม
แต่ว่าถ้าไม่มีตัวก็เอาไป
เอาไปเหมือนกัน
ติดที่สอง
อ๋อติดเหมือนกันใช่ไหม
ติดครับ แต่ว่าได้ที่สองมันไม่ถึงแชมป์
อ๋อ
เพราะฟันสู้เขาไม่ได้
อืมแต่ที่ออกมาก็โอเคสวยๆเนาะ
ครับ
เออก็ถือว่า พ่อเขาได้เป็นข้อพ่อสาย ลานโยงเหมือนกัน
พอฝ่ายโยง
สายโยงใช่ไหม
คอกมุงยอดนะครับ
อ๋อเหรออ๋อคอกลูกยอด
เพราะว่า
ยอด
ทีแรกอะผมผมเป็นคนเลี้ยงวัว ฝูงสายลุงยอด
อืมเหรอ
ก็ ที่ที่เลี้ยงมันแคบอะลุงก็เลยแยกของเขากลับไป
อืม
เขาก็เลยผมก็เลยเลี้ยงผมอยู่
อืม
ผมอยู่ข้างบนนี่ ไอ้ฝูงบนเข้าอะคือฝูงผมนี่แหละ
เหรอ
ครับ
อ๋อที่ลูกยอดบอกฝูงอยู่บนเขาเนาะ
ครับผม
อ๋อฝูงของพี่เหลือเหรอ
ชายแอบ
เอ้าอยู่นี่เอง คือว่ามันที่ผมไปถ่ายลูกยอดบอกมันมีฝูงอยู่บนเขา
เขา
บอกไปดูได้ไหมโอ้มันไกลนะมันไกล
นี่แหละนี่แหละ
อ๋อเนี่ยเป็นพี่เหลือเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้เนาะ โอ้เลยแยกมาเลยใช่ไหม
ก็ลุงที่เลี้ยงมันแคบก็เลย
อืม
มันงัวเยอะมันก็ผอมก็เลย อืม ลุงก็เลยแล้วเขาก็แย่แล้วว่าลุงอะเขาก็อายุมากแล้วเขาก็เลย เอาเขา
พอเลยคืน
คืนก็เหลือแต่ของผมอย่างเดียว
อืมอืมแปดสิบตัวแล้วตัวนี้เนาะ
ครับ
โอ้ก็หมายว่าสายสายสายลาน ส่วนใหญ่ดีไหมสายลานว่าดูลักษณะก็เป็นสาย
ก็ ที่ผมเล่นหมาผมก็เล่นลูกเกิดพวกทั้งนั้น
ดีทั้งหมดเลยใช่ไหม
เออครับมันก็เล่นวิ่งได้ไปลอย
เออ
แต่ว่ามาพอผมขึ้นมาเลี้ยงวัวฝูงอ่ะวัวหลานผมก็ขายขายหมด เพราะเราไม่มันอยู่ข้างบนนี้มันไม่มี
อืม
การลดลามันลำบากอ่ะแล้วผมก็เลยขาย
อืม
แล้วก็มาเลี้ยงวัวฝูง แล้วก็ไปเล่นประกวดก็ลุงยอดเข้า
ขาย อืม
ผมก็ไปเอาลงเครื่องลงไปแล้วก็ไปกับลุงเขา
วัวสายลานขายออกไปเยอะไหม แต่ของของของพี่เหลือนะ
ก็ตอนนั้นไม่
พูดถึงลูกเกิดพูดถึงลูกเกิดนะ
ลูกเกิด สามสี่ตัวครับเพราะว่าเราไม่ได้ ผมไม่ได้อยู่เล่นเป็นฝูงใหญ่ ตอนนั้นยังไม่ได้รวมกันแบบนี้
อืม
ถ้ารวมกันแบบนี้ก็น่าจะไว้หลายตัว
เอาไว้เล่นเอาไว้เอาไว้เล่นเนาะ
เออนี่ไอตัวเล็กนี่ผมก็ไว้อีกเนี่ย
อืมไอ้ไอ้ตัวตัวนี้ก็ใช่ใช่ไหม
เพราะว่ามัน ใช่ครับ
เขา
อ๋อนี่สายโยงนะเดี๋ยวจะ นี่นี่ยังไม่ได้วิ่งวิ่งวิ่งลานหรอมั้ง
นี่เอาไป
วิ่งแล้วครับ
เอาไปลองซ้อมดีเออดีครับตัวนี้ดี
เอาไปเลยไปลองแล้วเหรอ
ซ้อมไปดีครับ
เหรอ วิ่งเลยตัวเล็กเนี่ย
เออ
ซ้อมไปเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว
เออแต่สวยเนาะ โอ้ถึงว่านิ่งนะดูเลยเนาะนิ่งมากเลยว่า
เริ่มเป็นแล้ว
เออเริ่มเป็นแล้วก็เริ่มถ้าถ้าสายโยงมายุกยิกยุกยิกหน่อยอ่ะ เออพอลานแล้วก็เริ่มนิ่งละเออเป็นไงบ้างดีเลยใช่ไหม
ตัวนี้ดีครับ
อืมอืมเออไม่น่าเชื่อเว้ย
มันเดี๋ยวนี้ครับมันรอ รอเล่นเป็นงัวใหญ่ๆไม่ทันเข้า
อืม
ถ้าเรายังไปเล่นใหญ่พอเราออกไปซ้อมไม่ทันเข้า
อืมอืมอืม
ต้องหัดตั้งแต่เล็กๆนี่แหละ
ครับครับครับ
แต่ว่าอย่าอย่าซ้อมบ่อยเดี๋ยวมันกรอบ
เออใช่มัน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 เดี๋ยวมันไม่โตพูดง่ายเนาะ
ใช่ครับ
มันมันกรอบแล้วมันจะนี่เสียบัวอีก
อย่างพี่
อืมอืม
มันมีวัวชุดจิ๋วด้วยไงตั้งเนี่ยชุดจิ๋วอยู่
สุดจิ๋วมีมีประมาณเท่าไหร่
ยี่สิบสามสิบได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ ประมาณเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสามสิบนะครับ
ชุดจิ๋วนี่นะ
จะจะรวมๆกันเนี่ยครับสามสามทีอ่ะ
เหรอ
รวมกันไปแล้วผมก็มีจิ๋วไงแล้วรวมไปนั่นทีแล้วจิ๋วเราจะไม่ค่อยออกมันจะไม่ค่อยแข่งก็คือ
อืม
ใช่ครับ
อืม
ของ ที่แข่งแข่งก็คือจะเป็นของผู้ตัวเหลือ
อืม
ที่เขาแข่งกันนะ
ที่ที่วุ้นจิ๋วเนี่ยนะ
อ่าผมไม่ค่อยแข่งผมเป็นนักวัวเล็กกันเยอะ
ว่า
ครับ จิ๋วเนี่ยจะเป็นของของเหลือจะแข่ง
จิ๋วนี่ออกบ่อยไหม ออกออกลานจริงนะจริง
อ่า ก็พอบอยไปแล้วจิ๋วอ่า
บ่อยเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
เขาออกไปติดออกไปหลายบอยของเหลือนะ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้จะไป
วันนี้ก็มีอีกใช่ไหม
อ่าพรุ่งนี้ไป
ครับ
พรุ่งนี้ก็โดด
พรุ่งนี้ออก
อืมวันนี้พี่โดนเอาเอาบาลอกบาลองบานอกคนเนี้ย
น่าไอจุดน่าจะลงบ้าสามครับ
บาสามอ๋อไปอ๋อไปช่วยกันนั่นนะ
ครับ
อืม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 
แล้วก็ของ วีรพัฒน์ น่าจะตั้งมาลองว่าให้เร็ว
อ่ามีตัวไม่ได้เอามาอยู่มาลอง
อ่าแล้วอีกตัวไม่ได้มาจะตั้งรองพวกนี้
เหรอ
ผมว่าใส่ตัวใส่ตัวโต
ก็รวมๆกันนะครับ
ใส่รวมไปใส่กัน
รวมรวมรวมหมดครับ
อืม
อืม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 
ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่รวมทั่วไม่ไหว
เมื่อทุกวันนี้นะสิเป็นงั้นเลยเป็นงั้น
ใช่ ตังค์ไม่พอเรื่องเรื่อง
ตังค์ไม่พอไปสู้ครับ
หลังไม่พอสู้เอารวม ต้องรวมหมดเลย
รวมหมดเลย
เดี๋ยวไม่พอพันครับ
ไม่พอพัน
รุ่นพันร้อย
เออไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอ้พันนี่ไม่ใช่แล้ว เออ ถือว่าเป็นเป็นเหล่าแปดสิบตัวก็ ก็ดีได้ทั้งโยงทั้งลานเนาะมีเหลือเนาะ
ครับก็ผมก็ ผมเลี้ยงวัวขึ้นมาเลี้ยงวัวเนี่ยผมเกือบยี่สิบปีนะครับ
อืม
ผมก็พัฒนาของผมมาเรื่อย ผมเปลี่ยนเปลี่ยนพ่อเรื่อยอ่ะ
เป็นเป็นเหล่าดั้งเดิมหรือเหล่าอะไร
เราแม่เราดั้งเดิมครับ
เหล่าดั้งเดิมใช่ไหม
ครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อเลยเราแม่
แต่แต่เอาพ่อจะซื้อจากเหล่าอื่นมาเฉย
ก็พ่อผมก็เอาที่ลุงยอด ขึ้น
เอาที่เดียวเลยใช่ไหม
ครับ
เออเนาะ
ก็มีผมมีทั้งลูกไอ้ซิ่งทั้งลูกไอ้โพอะ
เลอ
ลูกไอ้โพไฟฟ้าลุงยอดอะลูกไอ้ซิ่งผมก็มี
อืม
ผมเก็บตัวเมียผมไว้
อืมอืมอืมตอนนี้มีพ่อพันธุ์กี่ตัวที่บ้าน
เดียวครับ
ตัวเดียว มันทำไมน้อยจริงอ่ะ
มันไม่มันไม่ชัด
อ๋อยังไม่ชัดเท่าไหร่ใช่ไหม
คือ ถ้าพ่อพันธุ์ไล่ตัวมันไม่ชัด
อ๋อถ้าว่าวันหลายตัวมันไม่ชัด
อืม
ก็เลยทีละตัวทีละตัวเลย
ครับผม
เพราะถ้าส่วนใหญ่ก็จะ บางคนก็จะมีสามสี่ตัวก็จะลองได้ยังไง แล้วแต่ใครต่อใคร
ไม่รู้ไม่รู้ว่าผม
แล้วแต่คนเนาะแล้วแต่เจ้าแล้วแต่
เออ
เราไม่รู้ว่าลูกตัวนี้ออกมาพ่อตัวไหน
อืม
ทำมาหลายตัว
แล้วแต่ตัวเดียวมันชัดปาก
เดี๋ยวชัดกว่า
แต่ถ้าตัวเดียวชัดปีแรกอาจจะไม่ยังยังไม่ดีพอ
ครับ
เดี๋ยวพอมันเต็มนุ่มเต็มอะไรครับมันต้องดีถ้าปีแรกมัน มันทำท่าจะดีแล้วอะ
ครับครับครับ
ปีสองอะมันต้องดีแน่นอน
ต้องดีแน่นอนใช่ไหม อืม
ที่ผมเลี้ยงมานะผม
ครับครับ
ยังไงสิ่งมันนี่ลุงยอดนะผมก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลย
อืม
ยันเป็นพ่อหัวยันทับได้ยังไงผมไฟฟ้าผมก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก
อ๋อ
มันก็เราก็ มันต้องให้มันเต็มนุ่มอะ มันต้องดี
มันต้องดีใช่ไหมมั่นใจอย่างนั้นเลยใช่ไหม
อืม ครับ
อืมแล้วแล้วคิดจะเปลี่ยนพ่อไหมนะจะตกจากพ่อตัวนี้แล้ว
นี่ผมก็เอาลูกไอ้ผมไฟฟ้าเป็นพ่อหัวอยู่ครับ
ก็คือเอาเหล่าลูกยอดทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับ
เอามาเป็นพ่อพันธุ์เนี่ยพูดง่าย
ครับ
อ๋อไม่ได้เอาเหล่าอื่นเลยเนาะ
อืม
อืมอืมอืมก็ถือว่ามั่นใจในเหล่าของลูกยอดอะนะพูดง่ายเนาะ อืมอืม อ๋อ มีมีทีมงานท่านไหนที่มีวัวที่เอามาวันนี้มั้ง ทีมงาน ที่มี
หมดแล้วครับ
น่าจะหมดแล้วเนาะ
ครับ
อืมอืมอืมครับครับก็เดี๋ยวก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นทีมงานใหญ่ทีมงานหนึ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะที่มานั่งพูดพูดคุยกันตรงนี้นะแต่ละแต่ละทีมก็ แต่ละสายก็มีวัวดีๆทั้งนั้นอย่าง ที่เหลือที่คุยพี่ก็เป็นวัวสายประกวดมาเล่นลานด้วยกลายมาเป็นวัวลานด้วยนะครับครับตรงนี้นะเดี๋ยวพาชมนะครับวัวลานที่อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ประมาณทั้งหมดนี่รวมทั้งสามทีมนี่ สี่สิบตัวได้เนาะ
สี่สิบ
ประมาณสี่สิบตัวนะครับ
หมด
มาไม่หมด
เดี๋ยว
ไม่มีที่พูด
เดี๋ยวชมของทางทางผู้ใหญ่ต้นก่อน นะครับหลังชมผู้ใหญ่ต้นเสร็จก็เดี๋ยวชมของ ทางเสียหอก็ทางชมทางมวยสลาทางพี่เหลือนะครับตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผู้ชมเดี๋ยวผู้ชมครับ